นี่วันหยุดนะเราก็ไปเล่นสวนนะตามเคย น้องก็บอกขี่จักรยาน
เอากบไกล
แล้วจะเอาออกยังไงพอเอาออกให้
เอาออกไกลๆ
มันอยู่ จะเอาออกไงเนี่ยมันออกมาได้ดูดิ เดี๋ยวพอออกให้แป๊บหนึ่ง พอออกให้นะครับแป๊บหนึ่งพอยกให้
พ่อขอดูก่อนมีอะไรมั่งอ่ะ
มาทวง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 อมยิ้มอีก เอ้ยมันมือจับกล้องของพ่อก็ยุ่งจริงมาทวงอมยิ้มอีกตั้งแต่เมื่อวานไปโรงเรียนมันละลายหมดแล้ว
ขอดูก่อน
พ่อยกให้จักรยาน มันยกข้ามไม่ได้เนี่ยนะเห็นไหมทุกคนตรงเนี้ย
อ้าวเขาไม่เปิดเลย
เราไม่ยกไม่ไหวแล้วเด็ก4 ขวบนะ
มันเปิดได้
อ่าไหมอย่าทำของพ่อหักนะ
มันเปิดได้
ต้องเอากล้องกระดาษมาบังแดด บังแดดบังที่รถไว้ไปยังครับ
พ่อเอาอันเดียวเอาไว้ส่องนะ
ขึ้นแค่ตัวปูนขึ้นรถแล้ว
เอาไว้ส่องนะ
มันใช่ไม้ส่องที่ไหน ขาตั้งกล้องของพ่อไป
ตอนเนี้ย
อ่ะแล้วมาตากแดดทำไมไปสิไป ไปลูกตากแดด มันเป็นไง ฮะขี่อะไรแม็กฮะ
ว่า ขอส่องดีสิ
ไม่ถึงสักทีเนี่ยส่วนเนี่ย
มันพังแล้ว
พอแล้วไปไปไปลูกมองซ้ายขวาด้วยจะเลี้ยวอ่ะ ถึงแล้วเว้ยเย้ ถึงแล้วครับทุกคนครับถึงนี้
เดี๋ยว
จอดตรงไหนจอดที่เดิม เอียด
ตรงนี้อ่ะ
ขี่หมา ไปเถอะไปเถอะไปเล่นเถอะไปโอ้โหเงียบวันนี้เงียบ
ที่หมาเหรอ ถ้าอันนี้เป็นโทรศัพท์นะ
จะ9 โมงแล้ววันนี้เงียบมาก
นี่เกี่ยววงจรโทรศัพท์นะ
วงจรโทรศัพท์อะไรแต่ก็ร่มรื่นเหมือนเดิมนะ
เกี่ยววงจรโทรศัพท์
ทุกคน
นี่ไง เห็นไหม
<laughs> วงจรโทรศัพท์ไปไหนเซลฟี่ไม้เซลฟี่
<laughs> ข้ามองกัน มองดู
บ่นอะไรแม็กกี้บ่นอยู่นั่นแหละ
นี่ว่า
แม็กกี้ชอบธรรมชาติเหรอนี่ต้นไทร ตอนขวบหนึ่งเคยอุ้มมาเก็บเม็ดต้นไทรตอนนี้ไม่มีแล้วเม็ดแล้ว
ว่า ปลูกไว้ดีกว่า
มันนับกันสองพ่อลูก
อาชีพ
อ้าวเฮ้ยมีต้น ลงลืมมากว่าตอนนี้น่านอนมาก น่านอนมากทุกคน ตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะน่านอนมาก หลบเสาก่อนเสาบังเสาบังวิว เสาบังวิว
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเรากลับยัง <laughs> เพิ่งจะมาชวนกลับแล้ว
เฮ้ยตื่นแล้ว
ผิดเลนครับผิดเลนไปทางนี้ไปทางนี้
ให้เสียงจริงๆด้วย
ได้ยินเสียงเหรอครับออกกระดิ่งกดกระดิ่งเหรอ
ปี ด ให้หมาไปก่อน
โอ้ก็จะถึงบ้านลูกเอ้ยไป ล้อมันฟรีล้อมันฟรีมาป้าชอบดันตูดไป มันมีหลุมล้อมันเลยฟรี ถึงแล้วงับถึงแล้วงับ ถึงแล้วงับ ถึงแล้ว
กัด